รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่พิธีกรรมเลี้ยงผีหมอบ้านดอนยานางแล้วนะครับ ติดตามชมกันเลยนะครับ บ้านดอนยานางอยู่ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เป็นชุมชนที่มีประเพณีความเชื่อเรื่องผีหมอ และมีการสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ประเพณีการเลี้ยงผีหมอจะมีการเลี้ยงก่อนฤดูทำนา เพื่อความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตร และเพื่อความสงบสุขของชุมชนบ้านดอนยานาง ประเพณีเลี้ยงผีหมอ ชาวบ้านดอนยานาง ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ได้ทำมาเป็นร้อยๆ ปีมาแล้ว ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยมีเจ้าพ่อหมื่นคำแดง เจ้าพ่อ 12 เป็นมเหสักหลักเมืองของจังหวัดนครพนม และมีการสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ โดยจะจัดขึ้น 6 ค่ำเดือน 4 ของทุกปี ทางสมาชิกได้เข้าร่วมในพิธีกรรม และได้มีการเสี่ยงทายจากพ่อหมอในเรื่องต่างๆ ที่อยากรู้
เอา ถ้านั่นให้ลูกหลานส่งนี่มานะลูก ขึ้นดีๆ เออ ให้ตั้ง เอานอนบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ เอาเบิ่งดู
ในการทำพิธีการเลี้ยงผีหมอมีองค์ประกอบดังนี้ 1. โต๊ะบูชา 2. ขันห้าขันแปด 3. เหล้า น้ำอัดลม มะพร้าว 4. ดนตรีในการประกอบพิธี 5. อุปกรณ์ในการละเล่น ดาบ ก้านกล้วย โต๊ะที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมเพื่ออัญเชิญผีบรรพบุรุษ ให้มาปกปักรักษาคนในหมู่บ้าน ในตอนเช้าผู้เข้าร่วมในการประกอบพิธีกรรม จะทำการฟ้อนเพื่อแสดงความเคารพแก่วิญญาณผีบรรพบุรุษ ในช่วงบ่ายจะเป็นการละเล่นต่างๆ คือการละเล่นจุดบั้งไฟ และเตรียมอุปกรณ์ในการละเล่นต่อไปคือ การละเล่นยิงนกยิงหนู
อย่าพออย่าพอ หันหน้ามานี่อย่าพอเอาแม่นๆเด้อ โอ้เก่งเก่งอย่าพอโอ้ย นี่ เอาตาสองตาแก่ๆนี่นะ ยายเป่าจนฟันไม่มีแล้วนี่ ตั้งแต่เช้าจนเย็นน่ะ พักแต่กินข้าวตอนเที่ยง เอาอย่าพออัน ตีอันมุ้ยๆน่ะให้เบิ่งแน่นี่นะนักเรียนมันอยากเบิ่งอะนะ ตีอันเป็นหน่วยน่ะนะ เลขมาเด้อลูก
จากนั้นการละเล่นต่อไปคือการขี่ม้าก้านกล้วย ผู้ประกอบพิธีกรรมจะทำการสะพายม้าก้านกล้วยไว้บนบ่า แล้วขี่ไปรอบๆพิธี ในการละเล่นขี่ม้าก้านกล้วย นั้นพ่อหมอจะเป็นคนขี่นำหน้า และมีผู้ร่วม พิธีเป็นคนขี่ตามลำดับ และ ขี่จนครบสามรอบบริเวณทำพิธี และนี่ก็เป็นการละเล่นชกมวย ต่อไปจะเป็นการละเล่นฟันดาบ ชกมวยก็จะมีการหยอกล้อซึ่งกันและกัน ในการเล่นฟันดาบ จะมีการ รำดาบเดินวนไปวนมา และทำการหยอกล้อซึ่งกันและกัน สุดท้ายจะเป็นการละเล่นคือการเล่นน้ำ เพื่อเป็นการชำระล้างร่างกาย ประเพณีการเลี้ยงผีหมอของชุมชนบ้านดอนยานาง เป็นความเชื่อของชุมชนเพราะทำแล้วชุมชนมีความสุข ฝนตกตามฤดูกาล คนในชุมชนมีความอยู่ดีกินดี ชุมชนบ้านดอนยานางจึงมีการเลี้ยงผีหมอมาจนถึงทุกวันนี้
โบกมือย่อยๆบอกน้องจะไปชายแดนจำหาร่างไกลแฟน อย่ามอง2 ปีกลับมา